มาครับกับสิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อ realme GT Neo มือถือรุ่นใหม่เรือธงจากค่าย realme ที่มาพร้อมจอ โอ แอล อี ดี ค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ซี พี ยู Dimensity หนึ่งพันสองร้อย ชาร์จไว ห้าสิบ วัตต์ ในราคาเริ่มต้น แปดพัน บาท แต่ที่ผมชอบมากที่สุดคือการดีไซน์ครับแม่งสวยเลย จะน่าสนใจมากแค่ไหนนั้น เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้มาทำความรู้จักรุ่นนี้ไปพร้อมกันกับผมนายฟัม Let's go เปิดตัวที่จีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับกับ realme GT Neo ครับ อันนี้ต้องบอกได้เลยว่าเป็นมือถือที่เลือกใช้ชิประดับเรือธงเลยทีเดียวครับ หรือจะเรียกได้ว่าเป็นมือถือนักฆ่าเรือธงก็ได้นะครับ จะเรียกอย่างนั้นได้ไหมก็ไม่เชิงครับ ก็แล้วแต่คนจะรู้สึกแล้วกันครับ แต่ในส่วนตัวผมชอบดีไซน์มาก สีรุ้งนี่คือแบบ โอ้ยตายตายตายอ่ะเรามาดูการดีไซน์กันก่อนดีกว่าครับ เห็นได้ชัดเรื่องของการดีไซน์ที่พลิกมาด้านหลังเนี่ยทุกคนจะพูดเป็นเสียงเดียวกันไหมไม่รู้แต่ผมชอบ เลย คือเวลาเราเห็นมือถือรุ่นอื่นๆ ส่วนมากก็จะเป็นแบบรอบตัวเครื่องเลยครับ ก็จะสะท้อนแสงรอบตัวเครื่องเป็นกระจกที่สะท้อนแสงซึ่งเอาจริงๆก็สวยแหละ แต่แค่ว่าเฮ้ยเวลาเราจับใช้งานจริงๆเนี่ยมันจะลื่นมือแหละหนึ่ง สองคือติดรอยนิ้วมือเยอะมาก แต่ในสำหรับรุ่นนี้จะมีแค่ส่วนเล็กๆ ที่เป็นตรงกล้องครับ ยาวลงมาแค่นั้นมีแค่นั้นจริงๆ ส่วนในรอบตัวเครื่องตัวอื่นก็จะเป็นกระจกเหมือนกัน แต่แค่ว่าจะไม่ใช่ตัวที่สะท้อนแสงเท่านั้นเองครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นการดีไซน์ที่ถือว่าเก๋มาก และส่วนตัวชอบที่มันมีความเป็นสีรุ้งด้วยเท่านั้นเองครับงั้นเรามาดูสเปครุ่นนี้กันเริ่มต้นที่หน้าจอแล้วกันครับ ขนาดหน้าจอรุ่นนี้ หกจุดสี่สาม นิ้วครับ ก็ถือว่าเป็นขนาดที่ไม่ได้ใหญ่มากและก็ไม่ได้เล็กมากครับ ความละเอียดหน้าจอเป็น Full เอช ดี Plus เลือกใช้ชิปหน้าจอเป็น Super AMOLED เลยนะครับ หรือจะเรียกได้ว่าเป็น โอ แอล อี ดี เลยทีเดียว และได้ค่า refresh rate หน้าจอที่สูงมาก และก็ตอบโจทย์ต่อการเล่นเกมอย่าง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ครับ ตัวนี้ก็จะรันเรื่องของการเล่นเกมเวลาเราหันซ้ายหันขวาตัวนี้ก็จะมีความ smooth มากๆครับ ก็แน่นอนแหละฮะชื่อมันก็บอกอยู่แล้วครับว่า จี ที อะครับโอ้ก็แน่นอนแรงเร็วสุดยอดครับ แต่แค่ว่ามันมีเสริมเข้ามา Neo ขึ้นมาก็คือ drop ลงมาจากตัว จี ที ห้า จี ที่เป็นตัวท็อปสุดตัวนั้นนะครับ ก็ drop ลงมาเป็น Neo ที่จับต้องได้มากขึ้น แต่ก็ยังคงคอนเซปต์ในด้านของความเร็วแรงอยู่เท่านั้นเองครับ ส่วนการดีไซน์โดยภาพรวมครับ จะเห็นได้เลยว่ารุ่นนี้ถือว่าบางและก็เบามากๆครับ เบาจริงๆครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า กรัมเท่านั้นเองครับ ซึ่งเท่าที่ผมดูนะจุดแรกๆเลยที่ทำให้รุ่นนี้เนี่ยมันเบาได้คือ ซี พี ยู มันเล็กมากครับ หก นาโนเมตรเท่านั้น และก็การดีไซน์ครับที่สวยและก็เบาด้วย <laughs> ผมนี่คือแบบอวยการดีไซน์มากจริงๆเลยนะ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมครับ รุ่นนี้เลือกใช้การสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอนะครับ หรือบนหน้าจอนั่นเอง ส่วนในด้านของพอร์ตการเชื่อมต่อครับ ตัวนี้เป็น ยู เอส บี Type C Bluetooth เป็นเวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง ครับ มี Wi-Fi หก มาด้วย ลำโพงเนี่ยเป็นแบบคู่ครับ และก็รองรับ Dolby Atmos ด้วยครับ แบบ Hi-Res Audio ด้วยนะสำหรับลำโพงครับ แต่ที่น่าสนใจขึ้นมาอีกครับ เนื่องจากรุ่นนี้มีรูฟัง สามจุดห้า มาด้วยครับ ไม่ได้ตัดทิ้งนะ มอเตอร์สั่นก็ดูดีครับ เนื่องจากเป็นแบบ โฟร์ ดี ครับ แล้วก็เป็นแกน Z ด้วย หรือแกน C ครับอ่าอยากให้ทุกคนเรียกเป็น C มากกว่านะครับ เนื่องจากช่องเราจริงๆก็อยากให้อ่านว่า ซี ซี ที นะฮะ เอามันเกี่ยวทำไม เรามาต่อที่เรื่องของการทำงานรุ่นนี้กันก่อนดีกว่าครับ เริ่มต้นที่เรื่องของ ซี พี ยู ครับ รุ่นนี้เนี่ยเลือกใช้เป็นตัว MediaTek Dimensity หนึ่ง พันสองร้อย ครับ ซึ่งเป็นตัว ซี พี ยู ที่รองรับ ห้าจี ครับ และที่น่าสนใจก็คือผลิตด้วยสถาปัตยกรรม หก นาโนเมตรครับ อาจจะไม่สุดเท่า ห้า นาโนเมตร แต่ก็ถือว่าเล็กในระดับหนึ่งครับ Clock Speed ตัวนี้ถ้าดันสุดจะอยู่ที่ สามจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ครับ ส่วน จี พี ยู จะเป็น Mali จี เจ็ดสิบเจ็ด เอ็ม ซี เก้า แน่นอนแหละว่าจุดเด่นก็คือรองรับ ห้าจี ครับ ชิปเล็กครับ แล้วก็ ซี พี ยู เนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์ต่อการเล่นเกมด้วยนะครับ แรมรอมก็สูงด้วยนะครับ และที่สำคัญมีค่า refresh rate ที่ตอบโจทย์เข้าไปอีกครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ครับ มีค่า touch sampling rate สามร้อยหกสิบ เฮิรตซ์อีก โอ้โห สุดๆ จริงๆ แหละครับ เพิ่มเติมก็คือตัวนี้เนี่ยมีระบบระบายความร้อนมาให้ด้วยนะครับ เป็น liquid cooling ครับ vapor chamber แบบ สามดี ซึ่งก็จะลดอุณหภูมิสูงสุดได้ถึง สิบห้า องศาเลยนะ อันนี้ความเคลมตัวนี้เข้ามาอีกฮะ ซึ่งเอาจริงๆ ถามว่าสุดขนาดนั้นไหมก็อาจจะไม่ได้ถึงกับ สิบห้า องศา แต่ก็ช่วยในด้านของระบายความร้อนได้ดีในระดับหนึ่งเนื่องจากรุ่นนี้เอาจริงๆก็ชูโรงเรื่องของการเล่นเกมด้วย แล้วก็ ซี พี ยู ก็เขาก็บอกว่ามันแรงด้วยเหมือนกันครับ อันนี้ก็ต้องเสริมเข้ามาด้วยเหมือนกัน ส่วนมาดูเรื่องของแรมกับรอมครับ น่าเสียดายตรงที่ว่ารุ่นนี้ไม่รองรับ micro เอส ดี card เพิ่มนะครับ แรมเนี่ยตัวนี้ยังคงเป็น แอล พี ดี ดี อาร์ โฟร์ เอ็กซ์ นะครับ ส่วนรอมก็จะเป็น ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง ครับ อันนี้น่าสนใจก็จะได้ความเสถียรในด้านของการถ่ายโอนข้อมูลก็ตามรอมก็เสถียรด้วยนะครับ ส่วนมาดูในเรื่องกล้องแหละครับ น่าสนใจตรงไหนครับ ตัวนี้มีกล้องหลังมา สาม ตัวครับ ตัว main หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล จะได้รูรับแสงอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับ โดยจะเลือกใช้เซ็นเซอร์เป็นของทาง Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ หกแปดสอง ครับ ถัดออกมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของกล้องตัวเลนส์ Ultra Wide ครับ หรือเลนส์มุมกว้างครับ ตัวนี้กางได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า องศา แล้วก็มีเลนส์ที่เหมาะแก่การถ่ายวัตถุอย่างเลนส์ macro ด้วยนะครับ ตัวนี้มีความระยะใกล้ได้อยู่ที่ สี่ เซนติเมตรเลยทีเดียว ความละเอียดอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซลครับ ส่วนที่ทำให้รุ่นนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่น่าสนใจก็คือการถ่ายวิดีโอครับ ตัวนี้สามารถถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค หกสิบ frame rate ได้นะครับ ส่วนกล้องหน้าครับ สิบหก ล้านพิกเซลครับ รูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดห้า และมาดูเรื่องสุดท้ายครับ ก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ครับ รุ่นนี้จะมาพร้อมกับความจุแบตอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ครับ พร้อมกับ fast charge ห้าสิบ วัตต์ครับ มีความเคลมมาด้วยนะครับว่าสามารถชาร์จในเวลา สิบหก นาทีเนี่ยได้ในอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว ซึ่งถ้าพูดโดยภาพรวมครับ ต้องบอกว่าเป็นสเปคที่จัดหนักและจัดเต็มจริงๆครับ ในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ แปดพัน นิดๆเท่านั้นได้ขนาดนี้ก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วแหละฮะ จุดเด่นๆของรุ่นนี้สิ่งที่เด่นชัดก็คือดีไซน์และก็หน้าจอนะครับ ซี พี ยู ก็กำลังดีเลยครับ ส่วนกล้องก็ใช้ได้ครับ แบตเตอรี่ก็อาจจะไม่ได้อึดมาก แต่ได้ fast charge ที่เร็วขนาดนี้ก็ภาพรวมแล้วสรุปง่ายๆก็คือเป็นสเปคที่คุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับ ถ้าดูแค่สเปคนะ ส่วนมาดูที่ราคาจัดจำหน่ายครับ ก่อนอื่นมาดูที่สีก่อนครับ ตัวนี้จะมีสีเราเลือกอยู่ทั้งหมด สาม สีครับ เริ่มต้นที่สีแรกก็คือ Final Fantasy ครับ ชื่อเนี่ยก็ถือว่าโอ้โห เก๋มากๆเลยครับ แล้วก็สีก็สวยจริงๆแหละฮะ สีที่สองครับก็จะเป็นสี Geek Silver ครับ ก็จะเป็นสี Silver สีเงินนั่นแหละครับ แล้วก็สีที่สามครับ Hacker Black ครับ โอ้โห มีความ Hacker ด้วยนะครับ Black ด้วย โอ้โห dark ดำๆเลยจ้า และมาดูที่เรื่องของราคาและการจัดจำหน่ายของรุ่นนี้ครับ โดยจะมีให้เราเลือกอยู่ สาม รุ่นครับ สาม ขนาด โดยจะมีแรมหกกิกรอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับ แปดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท แรมแปดกิกรอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับ เก้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท แรมสิบสองกิกรอมสองร้อยห้าสิบหกกิกครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ โดย realme GT Neo ตัวนี้ครับจะจัดจำหน่ายอย่างเป็นทางการในประเทศจีนในวันที่ แปด เมษายนที่จะถึงนี้ เอาเป็นว่าครับถ้าใครที่กำลังว่าจะรอรุ่นนี้อาจจะต้องรอยาวอยู่พอสมควรครับ เพราะว่าเพิ่งเปิดตัวในประเทศจีนเท่านั้นเองครับ แล้วก็ตัว จี ที ธรรมดาก็ยังไม่ได้เข้าไทยด้วยครับ น่าเสียดายมากๆครับ ตัว จี ที ธรรมดาเนี่ยตัวนี้ก็แรงเหมือนกัน แต่แค่ว่าตัวนี้เนี่ยก็จะ drop สเปคมาเล็กน้อย แต่แค่ว่าจะมีความน่าสนใจเหมือนกันกับตัว จี ที ธรรมดาเหมือนกันนะครับผม เอาเป็นว่าคุณผู้ชมคิดยังไงเกี่ยวกับรุ่นนี้ก็คอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับผม ใครอยากติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมแบบนี้ได้เร็วและก็ทันท่วงทีนะครับ เข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซิกเซสเตอร์ ดอท คอม นะครับ และก็ Facebook Fanpage ซี ที ZIXZESTER แล้วก็โซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ ก็เข้าไปดูกันได้เลยครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยแล้วกันครับ ใครที่ดูผ่าน YouTube นะครับ ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยแล้วกันครับ ส่วนใครที่ดูผ่านเพจ Facebook กดไลค์แล้วก็กด See First ด้วยนะครับ กดติดตามแล้วกด See First ด้วยนะครับ ยินดีมากๆและขอบคุณมากๆด้วยนะครับ ล่าสุดครับเราได้ทำการเปิด ซี ที Shop แล้วเรียบร้อยนะครับ ร้านค้าอย่างเป็นทางการจากแบรนด์ ซี ที นะครับ แต่ว่าหลักๆเนี่ยจะขายมือถือแล้วก็ขายสินค้า gadget ต่างๆนะครับ ก็เข้าไปดูกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ จะเป็น Line My Shop นะครับ ก็จะมีลิงก์สินค้าให้ทุกคนได้กดสั่งซื้อได้ตามปกติเลยครับ กดสั่งซื้อปุ๊บ แล้วก็จะมีให้เลือกเป็นชื่อที่อยู่นะครับ แล้วก็โอนเงินเสร็จปุ๊บก็นั่นแหละครับ คุณผู้ชมก็รอรับสินค้าได้เลยนะครับ ณ ตอนนี้มีร้านค้า Official แล้วนะ ใครที่เคยอยากจะซื้อมือถือผ่านทางเราโดยตรง หรืออยากจะสนับสนุนเราก็ฝากด้วยแล้วกันครับสำหรับ ซี ซี ที Shop นะครับ เอาเป็นว่าครับ แล้วเจอกันในคลิปวิดีโอหน้าครับ กับสิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อแบบนี้ติดตามไว้ได้เลยครับ คุณจะได้รับชมมือถือแบบนี้มาเรื่อยๆครับ แล้วเจอคลิปวิดีโอหน้าครับผมกับผมนายแฟมบ๊ายบายครับ